ณ วันที่ผมกำลังทำสคริปต์นี้อยู่ Primitive War สงครามโลกล้านปีกำลังจะเข้าฉายโรงแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบพวกไดโนเสาร์หรืออะไรที่เหมือนเหมือนกัน พวกสัตว์ประหลาดยักษ์ไคจูอะไรแบบนั้น ก็น่าจะรู้จักกับเรื่องนี้กันอยู่บ้าง แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จักก็ให้คิดง่ายๆ มันเป็น Jurassic Park แบบมหาโหดนั่นเอง แต่ก็น่าเสียดายครับ ที่ตัวภาพยนตร์มันได้จำกัดโรงฉายนะครับ จากที่ค่ายใหญ่ไม่ได้ซื้อไป มันเลยอาจต้องขวนขวาย หาโรงที่มีสักนิดหนึ่ง แต่เชื่อว่าเพจที่สนใจทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ น่าจะโพสต์โรงที่เข้าฉายกันอยู่แล้ว ไว้รอดูจากทางนั้นก็น่าจะได้ แต่ในคลิปนี้ครับ ผมไม่ได้จะมาทำ Primitive War แต่จะเป็นซีรีส์หนึ่งที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์หรือพวกสัตว์โลกล้านปีเหมือนกันครับ กับ Primeval ในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดู ภาวะผิดปกติที่ได้นำพาสัตว์โบราณจากโลกหลายล้านปี มาเหยียบย่ำอยู่ในโลกปัจจุบัน แต่ที่เหนือกว่านั้น มันยังนำพาสิ่งมีชีวิตจากอนาคตมาด้วย Primeval เป็นซีรีส์ไซไฟจากอังกฤษนะครับ ของทาง Impossible Picture บริษัทโปรดักชันที่ช่ำชองในการทำสื่อเกี่ยวกับไดโนเสาร์ชอบทำอะไรที่มันเป็นไซไฟวิทยาศาสตร์ ผสมผสานสารคดีไปหน่อย เป็นเจ้าเดียวกับที่ทำ Walking with Dinosaur พวกซีรีส์ Walking with ทั้งหลาย ไอ้ Walking with Dinosaur เนี่ย มันถือเป็นหนึ่งในสารคดีไดโนเสาร์ที่ได้รับการชื่นชมว่าออกมาได้ตรงตามคำบรรยายที่สุดในช่วงเวลานั้นเลย และเป็นเจ้าเดียวกับที่ทำ The Lost World ครับ ภาพยนตร์ทีวีที่ดัดแปลงมาจากนิยายของอาร์เธอร์คอนันดอยนักเขียนผู้สร้างเชอร์ล็อกโฮมส์ ตัวซีรีส์ Primeval มันถือเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างมีอายุประมาณหนึ่งเลยครับ จากที่มันออนแอร์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันเจ็ด นู่นเลย แล้วก็ฉายเรื่อยมา จนมาถึงช่วงปี สองพันสิบเอ็ด แต่ทว่าจริงๆแล้ว ไอเดียของเรื่อง Primeval นี้มันก็มีมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ในช่วงต้นปี สองพัน เป็นช่วงหลังจากที่ทาง Impossible Picture ทำ Walking with Dinosaur เสร็จพอดี ทว่าหลังจากที่พวกเขาพยายามสร้างคอนเซปต์ของตัวซีรีส์นี้ขึ้นมา ในช่วงปี สองพันห้า ครับ ตัวโปรเจกต์มันก็ต้องถูกพับเก็บไป สืบเนื่องจากที่มันมีความละม้าย คล้ายกับ Doctor Who มากเกินไป คือในช่วงปี สองพันห้า เนี่ย มันเป็นช่วงเดียวกับที่ Doctor Who ถูกนำกลับมาทำใหม่พอดีครับ หลังจากที่มันหยุดออนไปตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถ้าใครเคยดูกัน ในปี สองพันห้า มันจะเป็น Doctor Who คนที่ เก้า ครับ คริสโตเฟอร์ เอคเคตัน ซึ่งด้วยความที่ทาง บี บี ซี มองว่า Primeval มันเหมือนกับ Doctor Who มากเกินไปนี้ มันก็เลยทำให้ทาง Impossible ต้องไปซบช่องอื่นแทนครับ ถึงทำให้พวกเขามีโอกาสได้ทำมันออกมาฉาย และกลายเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดณขณะนั้น รวมถึงมีเอกลักษณ์มากๆด้วย ทำให้ตัว Primeval ถูกสานต่อไปซีซั่นสองและ สาม ในเวลาต่อมา แม้ตรงนี้ในช่วงซีซั่นสอง เรตติ้งและคำวิจารณ์จะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ในช่วงซีซั่นสาม ตัวเรื่องก็กลับมาได้รับคำชื่นชมสูงมากๆ ทว่าถึงแม้ตัวเรื่องจะได้รับความนิยม แต่สืบเนื่องจากปัญหาทางด้านการเงินของ ไอ ที วี ช่องที่ฉาย Primeval ณตอนนั้น มันจึงทำให้ตัวซีรีส์ถูกพักการออกอากาศไปครับ ก่อนจะกลับมาอีกทีหนึ่งสองปีให้หลัง ช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ทำไปซีซั่นสี่และ ห้า แต่สุดท้ายแล้ว สืบเนื่องจากที่เรตติ้งมันไม่ค่อยดีเหมือนเดิมนะครับ มันจึงทำให้ Primeval ถูก cancel ไปในท้ายที่สุด ใดๆก็ตามครับ จากความโด่งดังของตัวซีรีส์นี้เอง มันก็มากพอที่จะทำให้ตัวมันมีเหมือนกับแฟรนไชส์ขยายต่อไปได้อีกบ้าง ที่เห็นหลักๆคือนิยาย บวกกับซีรีส์ spin-off Primeval New World ในปี สองพันสิบสาม แต่ตัวซีรีส์นี้ก็ถูก cancel ไปเหมือนกัน แน่นอนขึ้นชื่อว่าเป็นซีรีส์เกี่ยวกับไดโนเสาร์ เพราะงั้นความน่าสนใจหลักของ Primeval ก็คือเหล่าสิ่งมีชีวิตโบราณที่ปรากฏตัวภายในเรื่องครับ มันน่าสนใจมากครับ ที่ถึงแม้ทาง Impossible จะมีความรู้มีประสบการณ์ในด้านการทำฟอสซิลพวกนี้ให้กลับมามีชีวิตในแบบที่สมจริงมากที่สุดได้ ทั้งพฤติกรรมเอ่ยรูปร่างเอ่ยทุกอย่างตรงตามที่นักบรรพชีวินวิทยาบรรยายเอาไว้ครับทว่าพอเมื่อมันเป็นละครเป็นซีรีส์มากกว่าสารคดี พวกเขาทราบครับว่าการทำแบบนั้นมันไม่น่าสนใจ มันเลยทำให้ทาง Impossible เลือกที่จะดัดแปลงสิ่งมีชีวิตโบราณพวกนี้ในระดับหนึ่งครับ ให้มันไม่ต้องตรงกับทฤษฎีตรงกับหลักการมาก เพื่อที่มันจะได้มีความน่าสนใจมากขึ้น ร่างกายใหญ่ขึ้น พฤติกรรมการล่าฉลาดมากขึ้นกว่าสมมติฐานที่มี ทั้งหมดเพื่อให้มันน่ากลัวมากยิ่งขึ้น ทางผู้สร้างพวกเขาบอกไว้ว่า ไม่อยากให้หลักการทางวิทยาศาสตร์ มันมาเป็นกรอบจำกัดพวกเขาเอาไว้ครับ แต่อยากให้พวกมันเป็นรากฐานของจินตนาการมากกว่า ถ้าถามว่าจินตนาการในที่นี้ไปไกลถึงขนาดไหน ยกตัวอย่างตัวหนึ่งครับ Inostrancevia สิ่งมีชีวิตในช่วงปลายเพอร์เมียน ที่มันมีความละม้ายคล้ายกับเสือเขี้ยวดาบ ฟอสซิลที่ถูกค้นพบนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีเขี้ยวใหญ่อยู่สองซีก ขณะที่ภายใน Primeval เนี่ย พวกเขาเพิ่มเข้าไปอีกสองซีกเป็นสี่ซีก ไม่ก็นำพวกทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ไปเป็นพื้นฐานของความสามารถพวกไดโนเสาร์ครับ เพิ่มพิษให้ตัวนั้นตัวนี้ เป็นการปรับเปลี่ยนที่ไม่ได้ถือว่าเยอะมากครับสำหรับคนที่รู้จักอยู่แล้ว ก็ยังสามารถมองออกได้ว่าพวกมันคือตัวอะไร ไม่ได้เป็นแบบสัตว์ประหลาดไคจูไปเลย นอกจากนี้ด้วยความที่ภายในเรื่อง มันมีการย้อนเวลากลับไปยังอดีตมาเกี่ยวข้อง ไม่เหมือนกับ Jurassic Park นะครับที่เป็นการตัดต่อพันธุกรรม มาเลยทำให้มันมีไอเดีย สร้างสิ่งมีชีวิตจากอนาคตขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน เป็น mindset ที่ว่าถ้าย้อนเวลาไปอดีตได้ทำไมเราจะไปอนาคตไม่ได้ Ophtus ได้ซุ่มพัฒนาแว่นมาให้เรารู้มา สอง ปีครับ ในที่สุดมันก็มาแล้ว Hover สองจุดศูนย์ ที่อัปเกรดเรื่องวัสดุให้สุดไปอีกขั้น กับ Nitinol วัสดุคุณภาพสูงเกรดเดียวกับหัวรบที่ยิงขึ้นไปในอวกาศ เพราะงั้นไม่ต้องสืบ จะบิดงอแค่ไหนก็กลับสภาพเดิมได้สบายๆ และด้วยเทคโนโลยี Physical Vapor Deposition คิดค้นโดย NASA ก็ทำให้ตัวแว่นหลุดลอกได้ยากมากๆครับ เบาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกสไตล์การทำงาน ใส่อยู่บ้านก็ได้ออกข้างนอกก็ดี ตอนนี้มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ ใช้กับโค้ด Codex ได้ด้วย ลองไปดูได้ที่ Fanpage Ophtus เลยนะครับ ถึงเห็นแบบนี้แต่ Primeval มันก็ไม่เชิงตั้งอยู่ในโลกในจักรวาลจริงๆของเราสักเท่าไหร่นะครับ แต่ setting ของมันตั้งอยู่ภายในโลกที่มีความละม้ายคล้ายกับโลกของเรา ภายในช่วงเวลา สองพันหก ถึง สองพันสิบเอ็ด เป็นโลกที่มีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับโลกของเราแทบทั้งหมด ประวัติศาสตร์ เหตุการณ์สำคัญต่างๆ รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงยุคดึกดำบรรพ์ด้วย สิ่งที่แตกต่างระหว่าง Primeval กับโลกของเรา มันมีอย่างเดียวครับ คือภายในตัวเรื่อง มันมีปรากฏการณ์ประหลาด เป็นภาวะผิดปกติที่ได้ทำให้เกิดทางเชื่อมระหว่างเวลาขึ้นมา อดีตมาสู่ปัจจุบัน และปัจจุบันไปสู่อนาคต หรือไม่ก็อดีตไปสู่อนาคต Vice versa เป็นภาวะผิดปกติที่สามารถทำให้ประวัติศาสตร์บนโลกสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ โดยตัวเรื่องจะโฟกัสไปที่องค์กรลับของทางรัฐบาลอังกฤษครับ ชื่อ Anomaly Research Center หรือ อาร์ค ที่พวกเขาทำการเฝ้าติดตามและวิจัยเกี่ยวกับภาวะผิดปกติพวกนี้ คอยตรวจสอบหาตำแหน่งที่ภาวะผิดปกติดังกล่าวจะเกิดขึ้น และหาคำตอบถึงที่ไปที่มาของมัน พร้อมทั้งป้องกันภัยอันตรายใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นจากมันด้วย และจากที่ตัวเรื่องมันไม่เชิงอยู่ในจักรวาลเดียวกับเราสักเท่าไหร่ มันเลยเป็นเหตุผลหลักๆครับที่ทำให้สิ่งมีชีวิตโบราณที่ได้ปรากฏภายในเรื่องนี้ รวมถึงสถานที่บางแห่ง มันจะดูแตกต่างจากที่เราเห็นในความเป็นจริง ทั้งรูปร่าง คุณลักษณะ หรือแม้แต่ชื่อ แต่อีกนัยหนึ่ง ความแตกต่างที่เกิดขึ้นพวกนี้ มันอาจเป็นผลพวงจากภาวะผิดปกติภายในเรื่องนี้ก็ได้นะครับ ที่มาส่งผลให้ประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนแปลง และอาจไปทำให้กระบวนการเส้นสายทางวิวัฒนาการ ไม่อยากใช้คำว่าผิดพลาด แต่ต้องบอกว่าต่างไปจากเดิม และทุกท่านก็เดาไม่ผิดครับ ไอ้ภาวะผิดปกติ Anomaly พวกนี้ มันเป็นต้นเหตุของการปรากฏของสิ่งมีชีวิตจากโลกดึกดำบรรพ์ รวมถึงพวกที่มาจากอนาคตด้วย ภาวะผิดปกติหรือ Anomaly ภายในเรื่องบอกไว้ว่า มันเป็นรอยแยกสี่มิติที่เกิดขึ้นภายในกาลอวกาศครับ เชื่อมพื้นที่และเวลาจากจุดเวลาที่ต่างกันให้เข้าหากันได้ น่าเสียดายที่เราไม่ทราบต้นกำเนิดของรอยแยกพวกนี้อย่างถ่องแท้ครับ ที่มีมีแค่ทฤษฎีและสมมติฐานเท่านั้น ที่เข้าใจง่ายที่สุดบอกไว้ว่า รอยแยกพวกนี้มันเกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในห้วงเวลาครับ เป็นแผ่นดินไหวที่รุนแรงมากพอ จนทำให้ขอบเขตผนังของห้วงมิติมันพังทลาย ซึ่งรูที่เกิดขึ้นนั้น มันก็คือ Anomaly แต่แผ่นดินไหวในเวลา มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ในเรื่องนี้มันมีอุปกรณ์หนึ่งครับ เรียกว่า Artifact มันเป็นเสมือนกับแผนที่ของเวลาครับ ที่ถูกทำขึ้นในช่วงเวลาอนาคต ภายในนั้นมันได้บันทึกความเป็นไปได้ หรือความต่อเนื่องของเวลาเอาไว้ ก่อนจะประมวลเป็นภาพ ให้มนุษย์สามารถเห็นได้ว่าเวลามันไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงครับ แต่มันจะมั่วซั่วหมุนวน เหมือนกับเส้นสปาเกตตี้ ที่เมื่อมันมาชนกัน ทับกัน มันก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในห้วงเวลาได้ เกิดเป็นแผ่นดินไหว ฉีกมิติที่เป็นเหมือนกำแพงกั้น ส่งผลให้เกิดประตูทางเชื่อม Anomaly ขึ้นมา นอกจากนี้มันก็ยังมีสมมติฐานที่เชื่อกันว่า Anomaly ที่เกิดขึ้นมันคือสะพานไอน์สไตน์โรเซนครับจากที่ตัวมันสามารถพาเราไปโผล่อีกจุดหนึ่งได้ คือ Anomaly พวกนี้มันไม่ได้เชื่อมที่เดียวกันแต่ต่างเวลากันนะครับแต่มันเชื่อมต่างสถานที่กันด้วยอย่างรอยแยกหนึ่งอยู่ที่ลอนดอนแต่มันก็สามารถไปเชื่อมกับรอยแยกที่อยู่ในแอฟริกาหรือรัสเซียในอดีตได้ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในลอนดอน หนึ่งในความอันตรายที่สุดของ Anomaly พวกนี้คือความคาดเดาไม่ได้ของมันครับเราไม่ทราบว่ามันจะเกิดขึ้นที่ตำแหน่งไหนและไม่ทราบว่ามันจะเชื่อมไปในช่วงเวลาใดมันสามารถปรากฏขึ้นได้ทุกที่ครับและก็มีหลายขนาดขนาดเฉลี่ยของมันก็คือประมาณรถนะครับมันสามารถอยู่ในกล่องเล็กๆได้อยู่ในตู้เย็นอยู่ใต้น้ำอยู่ใต้พื้นหรือบนท้องฟ้าก็ได้แต่โชคดีหน่อยเพราะเมื่อมันถูกเปิดออกแล้วตัวรอยแยกมันก็จะสูญเสียพลังงานของตัวมันเองครับทำให้สุดท้ายมันจะยุบตัวและหายไปเองซึ่งถ้าหากมีสิ่งใดโชคร้ายมากพอที่ดันอยู่ระหว่างทางเชื่อมนี้ในตอนที่มันปิดตัวลงสิ่งโชคร้ายสิ่งนั้นมันก็จะขาดไปสองท่อนครับแต่ละท่อนอยู่คนละด้านของจุดเวลา โดยเราไม่สามารถคาดเดาระยะเวลาของรอยแยกได้เลยครับว่ามันจะเปิดตอนไหนและปิดตอนไหนมันสามารถปิดไปเองได้เมื่อผ่านไปไม่กี่วินาทีไม่กี่นาทีซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นคือเราโชคดีมากๆแต่ที่แย่จนถึงแย่มากๆคือมันเปิดค้างไว้นานเป็นชั่วโมงครับเป็นวันเป็นสัปดาห์เดือนจนถึงหลักปีก็มีซึ่งเรื่องนี้มันน่ากลัวมากยิ่งขึ้นเมื่อเรากลับไปคิดว่าเวลามันไม่ใช่เส้นตรงครับเพราะยิ่งมันดำเนินต่อไปมากเท่าไหร่ความเสี่ยงที่เส้นเวลาจะมาชนกันพาดกันมันก็มีสูงขึ้นมากเท่านั้นและถ้าคิดไปให้ลึกขึ้นเราจะตระหนักได้ว่าเมื่อเส้นเวลามาพาดกันแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นครับมันไม่มีใครสามารถไปดึงจัดเรียงใหม่ได้มันเลยหมายความว่าแม้รอยแยกพวกนี้จะปิดตัวเองไปแล้วแต่มันก็ไม่ได้หายไปไหนครับมันยังอยู่ตรงนั้นและสามารถถูกเปิดขึ้นมาใหม่ได้ตลอดเวลาจนมันมีคำพูดที่บอกไว้ว่าภาวะผิดปกติพวกนี้มันอยู่ทุกที่เราแค่ยังไม่เห็นเพราะมันยังไม่เปิด ในด้านรูปร่างส่วนใหญ่แล้วนะครับภาวะผิดปกติที่เกิดขึ้นจะมีลักษณะคล้ายกับระเบิดแช่แข็งครับของเศษกระจกที่มันหมุนวนกลางอากาศและถึงแม้อย่างที่บอกไปมีอยู่หลายขนาดด้วยกันเหมือนอย่างที่บอกไปเล็กๆอยู่ในตู้เย็นแต่โดยเฉลี่ยแล้วขนาดของรอยแยกจะประมาณรถสี่ล้อหรืออาจจะใหญ่เท่าโรงเก็บเครื่องบินเลยก็ได้และสืบเนื่องจากที่ตัวรอยแยกมันเป็นเสมือนกับประตูทางเชื่อมครับมันเลยทำให้สสารทุกอย่างสามารถผ่านเข้าไปได้ไม่ว่าจะเป็นวัตถุหรือสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดของแข็งของเหลวหรือแก๊สเกือบทุกอย่างครับสามารถผ่านรอยแยกนี้ไปได้สาเหตุที่ใช้คำว่าเกือบเพราะว่ามันมีคลื่นบางชนิดที่ไม่สามารถผ่านรอยแยกเข้าไปได้อย่างคลื่นเสียงเป็นต้น และการทำงานของทางเชื่อมนี้มันจะเป็นทางเชื่อมจริงๆนะครับไม่ใช่การวาร์ปที่แบบเราไปแตะปุ๊บเราไปโดนปุ๊บเราก็จะถูกวาร์ปไปอีกฟากเลย Anomaly ภายใน Primeval มันเป็นเหมือนกับอุโมงค์เลยครับเป็นเหมือนกับประตูเลยที่เราสามารถยื่นแขนเข้าไปแล้วชักกลับออกมาได้โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยตามปกติแล้ว Anomaly พวกนี้มันแพร่สนามแม่เหล็กความเข้มข้นสูงมากๆออกมาครับอยู่ที่ห้าเทสลา ขอเข้าสู่ช่วงรู้ไปทำไม ถามว่า ห้า เทสลาสูงขนาดไหน คำตอบคือสูงมากๆครับ สูงกว่าธรรมชาติหลายพันหลายหมื่นเท่า อย่างสนามแม่เหล็กของโลกเนี่ยมันแค่ ศูนย์จุดศูนย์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 สาม ถึง ศูนย์จุดศูนย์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 หก เทสลาเท่านั้น ถือว่าเบามากๆนะครับ แม่เหล็กตู้เย็นเนี่ยยังแรงกว่าเลยที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เทสลา ถ้าแรงกว่านั้นก็พวกเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ธรรมดาที่ใช้กันตามโรงพยาบาล มันประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม เทสลา แต่ถ้าสูงไปกว่านั้นอีก มันก็พวกการแพทย์ขั้นสูง หรือไม่ก็การทดลองทางฟิสิกส์ที่ต้องการสนามแม่เหล็กสูงมากๆ อะไรพวกนั้นเนี่ยมันสามารถไปได้ถึงหลายสิบเทสลาเลย พูดง่ายๆครับ คือมนุษย์เราเนี่ยสามารถสร้างสนามแม่เหล็กที่รุนแรง เข้มข้นกว่าสนามแม่เหล็กโลกได้แบบง่ายๆครับ เราเพียงแค่ไม่สามารถสร้างที่มันใหญ่เทียบเท่านั้นได้เท่านั้น ตอนนี้ยัง กลับเข้าเรื่อง จากสนามแม่เหล็กที่มันแรงขนาดนั้น มันเลยทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดไม่สามารถใช้งานได้ชั่วขณะครับ หรือไม่ก็พังไปเลย ถ้าไม่ได้รับการป้องกันอย่างถูกต้อง และนอกจากสนามแม่เหล็กแล้ว ตัว Anomaly มันยังปล่อยคลื่นวิทยุออกมาด้วยนะครับ ความถี่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดหก เอฟ เอ็ม ลองไปฟังดู ถ้าระหว่างฟังได้ยินเสียงซีซาร์อะไร ขอให้รู้ไว้นั่นคือ Anomaly ใดๆก็ตามครับ สิ่งที่ทำให้ Anomaly พวกนี้มันอันตรายอย่างในเรื่อง มีตัวละครตัวหนึ่งชื่อแม็กเรนเดลครับ ที่เขาเนี่ยได้เข้าร่วมกับกองทัพอังกฤษ และย้อนเวลากลับไปช่วยเหลือคนคนหนึ่ง ชื่ออีวานครอส ที่มันได้ส่งผลทำให้ตัวครอสยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน จนสามารถทำให้ตัวเขาไปหาแม็กเรนเดลได้ เพื่อชวนตัวแม็กมาทำงานกับครอสเอง ไม่ต้องไปเข้าร่วมกับกองทัพ ฟังฟังดูไม่ต้องบอกก็รู้ครับ ตามจริงมันมีพาราด็อกซ์อยู่เต็มไปหมด แต่ในเมื่ออันนี้มันอยู่คนละจักรวาลกันก็ช่างมัน ซึ่งการกระทำเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นี้ มันอาจส่งผลให้ใครหรืออะไร ไม่เคยมีตัวตนอยู่ไปเลยก็ได้ครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆ เพราะผู้คนที่มีชะตากรรมแบบนั้น ต้องหายไป เพราะประวัติศาสตร์เปลี่ยน คนพวกนั้นครับ จะรู้สึกถึงสัญญาณอะไรบางอย่าง ก่อนที่ตัวเองจะหายไป โดยหนึ่งในสัญญาณที่น่าพิศวงมากๆ คือการเห็นเงาสะท้อนตัวเองเป็น anomaly อย่างที่บอกไปว่า anomaly มันเป็นจุดที่เส้นเวลามันทับซ้อนกัน ตัดกัน ชนกัน มันเลยทำให้โดยปกติแล้ว สถานที่ของรอยแยกไม่ว่าจะฟากไหนก็ตามครับ มันจะเป็นที่เดิมเสมอ เข้ากี่ครั้งก็โผล่จุดเดิม แต่ทว่ามันมีอยู่ปรากฏการณ์หนึ่งที่สามารถทำให้เรื่องนี้คลาดเคลื่อนได้ เรียกกันว่า temporal fault lines เป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้สถานที่ของฟากใดฟากหนึ่งเปลี่ยนไป เมื่อตัวรอยแยกเปิดขึ้นอีกครั้ง พูดถึงปรากฏการณ์ครับ จากการวิจัยและเฝ้าดู anomaly ขององค์กร อาร์ค มันทำให้เราทราบว่ามันมีปรากฏการณ์ที่สัมพันธ์กับ anomaly พวกนี้อยู่ อย่างแรกคือ convergence เป็นปรากฏการณ์ที่ anomaly หลายแห่งจากทั่วโลกปรากฏขึ้นพร้อมกันครับ หรือไม่ก็ในเวลาไล่เลี่ยกัน หลังจากที่ขั้วเหนือขั้วใต้ของโลกสลับกัน ในกระบวนการ geomagnetic reversal เป็นปรากฏการณ์ที่มีอยู่จริงในธรรมชาติของเรานะครับ โดยเฉลี่ยเกิดขึ้นทุกๆ สองถึงสาม ล้านปี แต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้เร็วหรือช้ากว่านั้น อย่างการสลับขั้วครั้งล่าสุด มันเกิดขึ้นเมื่อ เจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ปีก่อน ซึ่งถือว่าเร็วมากๆครับ ขณะที่นานสุดคาดกันว่ามันมีช่วงที่ขั้วเหนือขั้วใต้ของโลก อยู่ในสภาพปกตินานสุดเป็นเวลา สี่สิบ ล้านปี อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่สัมพันธ์กับ Anomaly มันคือ eccentricity ครับ แปลว่าความแปลกประหลาด อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เมื่อมันมี Anomaly ที่ทรงพลังมากๆปรากฏขึ้น เจ้า Anomaly ตัวนั้น มันก็สามารถไปรบกวน หรือทำให้ Anomaly ณจุดเวลาเดียวกัน มันเกิดความไม่เสถียรได้ ไม่ว่า Anomaly เหล่านั้นจะอยู่จุดไหนของโลกก็ตาม และต่อมาครับปรากฏการณ์สุดท้ายที่มันเกี่ยวกับ Anomaly มันคือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Spaghetti Junction มันเป็นชื่อไว้เรียกปรากฏการณ์ที่ Anomaly หลายจุด อาจจะเป็น สิบ จุด เกิดขึ้นภายในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกันอย่างต่อเนื่องครับ โดยภายในซีรีส์เนี่ยเชื่อกันว่า Anomaly พวกนี้มันเป็นสิ่งเดียวกันกับรูหนอนที่ปรากฏภายใน String Theory ครับ เป็นทฤษฎีที่บอกว่าพวกอนุภาคมูลฐานต่างๆของจักรวาลเนี่ยมันไม่ได้เป็นจุดครับ แต่เป็นเส้นที่มีการสั่นแตกต่างกัน สั่นทางหนึ่งเป็นควาร์ก สั่นทางหนึ่งเป็นนิวทริโน ทว่านอกจากนั้นแล้วครับ ภายใน String Theory เนี่ยยังมีการกล่าวถึงพวกรูหนอนด้วย แต่กล่าวถึงในเวอร์ชันขยายของทฤษฎีนี้นะครับ มันบอกไว้ประมาณว่าการละอวกาศหรือปริภูมิเวลาเนี่ยมันไม่ใช่พื้นฉากเรียบๆครับ แต่มันมีโครงสร้างที่ซับซ้อน และมีมิติที่มากมาย รูหนอนที่ว่ามันเกิดจากการที่โครงสร้างอวกาศและมิติพวกนี้มันทับซ้อนกัน ในส่วนของการตรวจจับและป้องกัน ทาง อาร์ค พวกเขาสามารถตรวจหาตำแหน่ง Anomaly ได้โดยการใช้อุปกรณ์ แอด ครับ ย่อมาจาก Anomaly Detection Device เป็นอุปกรณ์ที่จะตรวจจับ Anomaly ผ่านคลื่นวิทยุที่มันปล่อยออกมา แปดสิบเจ็ดจุดหก เอฟ เอ็ม เผื่อลืมกันไปแล้ว และด้วยคลื่นวิทยุนี้เองครับ มันเลยทำให้เราสามารถใช้วิทยุธรรมดาตรวจจับมันได้เช่นเดียวกัน ต่างกันแค่ประสิทธิภาพนิดหน่อยแล้วก็สเกลความกว้างเท่านั้น ที่วิทยุธรรมดาเนี่ยอาจจะต้องใกล้หน่อย ขณะที่ เอ ดี ดี หรือ แอด มันมีรัศมีตั้งแต่สหราชอาณาจักร ยู เค และเมื่ออัปเกรดแล้วก็ตรวจได้ทั่วทั้งโลก ส่วนในด้านการกักกัน ตรงนี้เราสามารถใช้คุณสมบัติแม่เหล็กของมันให้เป็นประโยชน์ได้ครับ โดยการใช้วัสดุที่เป็นแม่เหล็ก ตั้งเป็นเหมือนกับกล่องใส่ Anomaly ขึ้นมา ทำให้เราสามารถย้าย Anomaly ไปไหนมาไหนได้ หรือไม่ก็สามารถล็อกตัว Anomaly ได้ครับ เป็นการบังคับห้ามไม่ให้มีสิ่งใดลอดเข้าไปหรือออกมา ผ่านการใช้กระแสไฟฟ้า ใช้ครั้งหนึ่งปิด ใช้ครั้งหนึ่งเปิด เหมือนเปิดปิดประตู แต่ทางนี้ตัว Anomaly มันยังอยู่นะครับ เรายังเห็นว่ามันอยู่ตรงหน้าไม่ได้หายไปไหน ไม่เหมือนกับการที่มันยุบหายไปเอง ภายใน Primeval ด้วยการมีอยู่ของ Anomaly นี้ครับ มันเลยทำให้เรามีโอกาสได้พบเห็นสิ่งมีชีวิต ไม่ใช่แค่จากอดีตเท่านั้น แต่รวมถึงจากอนาคตด้วย โดยภายในเรื่อง เราเห็นพวกสิ่งมีชีวิตจากอนาคตอยู่หลายสปีชีส์เหมือนกัน ที่ส่วนใหญ่แล้วมันก็น่ากลัวมาก ทั้งรูปร่างหน้าตา และความสามารถของมัน จนอดคิดไม่ได้ว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้ มันต้องพบเจอกับอะไร มันถึงวิวัฒนาการให้กลายเป็นแบบที่มันเป็นอยู่ได้ โดยผมขอยกตัวอย่าง สาม ตัวแล้วกันนะครับ ที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจจริงๆ ตัวแรกคือ Future Predator ครับ ตัวมันเป็นหนึ่งในสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตเลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีพื้นเพอยู่ในช่วงเวลาอนาคต แต่ก็ได้ปรากฏตัวให้มนุษย์ยุคปัจจุบันพบเห็นผ่าน Anomaly มีโอกาสพบเจอมันค่อนข้างหลายครั้งครับ ทำให้ทราบว่าแม้พวกเขาจะเคยเจอไดโนเสาร์มาแล้ว แต่เจ้า Future Predator มันอันตรายยิ่งกว่ากิ้งก่าดึกดำบรรพ์พวกนั้นมาก น่าเสียดาย ตัวเรื่องไม่ได้บอกนะครับว่าช่วงเวลาที่ Future Predator พวกนี้มันมีชีวิตอยู่ คือมันอีกกี่ปีต่อจากนี้ แต่ถ้าจากสภาพแวดล้อมคือค่อนข้างมั่นใจได้ว่ามนุษย์สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว พวกอาร์คมีโอกาสจับสายพันธุ์นี้มาตรวจสอบเหมือนกันครับ วิเคราะห์ ดี เอ็น เอ และตั้งข้อสันนิษฐานไว้ว่า Future Predator มันอาจจะเป็นลูกหลานของค้างคาวครับ ที่ได้วิวัฒนาการไปแบบไกลมากๆ และมีประสิทธิภาพมากๆ ตัวใหญ่ขึ้น ไม่มีขน ไม่มีปีก แต่ก็ยังสามารถใช้สัมผัสแบบ Echolocation ได้ อย่างไรก็ตาม พอตรวจสอบลึกเข้าไป อาร์ก็พบนะครับว่า ดี เอ็น เอ ของ Future Predator มันมีส่วนผสมของสัตว์ชนิดอื่นอยู่ด้วย หนึ่งในนั้นคือสิงโตผสมกันอยู่ จนทำให้ ดี เอ็น เอ ของ Future Predator มันดูเหมือนเป็น ดี เอ็น เอ ค้างคาวที่มั่วซั่วหน่อยๆ จนเกิดเป็นทฤษฎีที่ว่าตัว Future Predator อาจเป็นสิ่งที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้นมาก็ได้ครับ และเพราะมันนั่นแหละที่ได้ทำให้มนุษย์สูญพันธุ์ไป ใดๆก็ตาม ตัวเรื่องไม่มีการยืนยันนะครับ ลักษณะโดยรวมของ Future Predator คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตสี่ขาครับ มีร่างกายค่อนข้างใหญ่ ตัวโตเต็มวัยเนี่ยสามารถสูงได้ถึง สองจุดห้า เมตร พวกมันมีลักษณะการยืนแบบวานร ที่แขนยันพื้นด้านหน้า มีเล็บ มีฟันที่แหลมคม สามารถเจาะตัดเส้นเลือดใหญ่ของเหยื่อได้ในการโจมตีแค่ครั้งเดียว นอกจากนี้พวก Future Predator พวกมันยังมีการเคลื่อนไหวที่เร็วมากๆด้วยนะครับ top speed ของมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าโคตรไวนะครับ และสามารถกระโดดไปได้ไกลมากๆ ประมาณสนามเทนนิส เมื่อเทียบกับขนาดและน้ำหนักที่ตัวมันหนักได้ถึง ห้าร้อย กิโล สามารถปีนป่ายได้ โดดไปมาระหว่างพื้นที่ได้อย่างคล่องแคล่ว แต่ทางนี้ตัว Future Predator พวกมันมีแรงไม่ค่อยเยอะนะครับ พวกมันเป็นสัตว์นักล่าที่อาศัยความเร็วเข้าว่ามากกว่าครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างแปลก เมื่อเทียบกับน้ำหนักตัวของตัวมันที่หนักถึง ห้าร้อย กิโล ขนาดสิงโตตัวโตเต็มวัยเนี่ยมันประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย เองนะครับ ส่วนในด้านความทนทาน ลำตัวของ Future Predator ถือว่าเป็นจุดที่หนามากๆครับ กระสุนปืนปกติแทบทำอะไรมันไม่ได้เลย นัดเดียวนี่ไม่สะกิดด้วยซ้ำ รัวเป็นปืนกลยังได้แค่ชะงัก แต่มันจะเป็นคนละเรื่องครับ ถ้าเราเล็งไปที่หัวที่ถือว่าเป็นจุดตาย และจากร่างที่ถือว่าบอบบางของมัน มันเลยทำให้ Future Predator ค่อนข้างแพ้พวกแรงกระแทกครับ โดนทับโดนชนนี่แทบจะไม่เหลือเลย ความน่ากลัวจริงๆของ Future Predator มันอยู่ที่ความฉลาดของมันมากกว่าครับ จากที่พวกอาร์คคาดกันว่า พวกมันมีระดับสติปัญญาเทียบเท่ากับมนุษย์เลย มันสามารถใช้เล่ห์เหลี่ยม รวมถึงคาดเดาสิ่งที่เหยื่อจะทำได้ ซึ่งเมื่อสิ่งนี้ผสมกับ Echolocation ของมัน ที่มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับโซน่าความถี่สูงเลย มันก็คงไม่แปลกครับ ถ้าเราจะบอกว่าตัว Future Predator ถือเป็นหนึ่งใน Apex Predator ของช่วงเวลาอนาคต อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกมันอยู่ต่อหน้ามนุษย์แล้ว เราก็สามารถเอาชนะพวกมันได้ง่ายๆครับ โดยการใช้เครื่อง Oscilloscope แล้วก็หมา ด้วย สอง อย่างนี้ Future Predator มันหลบจากเราไม่ได้เลย ทว่านอกจากนี้ครับ ภายใน Primeval เนี่ย มันก็มีไทม์ไลน์ที่ Future Predator เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ อยู่ภายในเส้นเวลาที่โลกตกอยู่ในสภาพดาวแห้งแล้ง จากที่มันมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งพยายามเก็บเกี่ยวพลังงานจาก Anomaly ซึ่งภายในไทม์ไลน์นั้น Future Predator ได้กลายพันธุ์ครับ เราเรียกว่า Mutate Future Predator ก็ค่อนข้างตามชื่อ ในด้านรูปร่าง พวกมันยังคงลักษณะเดิมเอาไว้นะครับ แต่สีจะซีดกว่า ดุร้ายกว่า และเร็วกว่า มีพฤติกรรมกินกันเอง รวมถึงทนทานยากกว่าด้วย คือไอ้ไทม์ไลน์นั้นเนี่ย มันเป็นไทม์ไลน์ที่พื้นผิวโลกมันอาศัยอยู่ไม่ได้ครับ แห้งแล้งไม่มีชีวิตไม่พอ ยังมีชั้นบรรยากาศ มีลม มีพายุเป็นพิษอีก มันเลยทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตตัวไหน สามารถอยู่บนโลกได้นอกจากไอ้พวกนี้ครับ สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ต่อมาคือพวกราครับ มันได้มีราชนิดหนึ่งที่พัฒนาจนสามารถแพร่กระจาย และควบคุมสิ่งมีชีวิตที่มีกระดูกสันหลังได้ ราพวกนี้มันแพร่กระจายผ่านสปอร์ครับ ที่เมื่อ host สูดเข้าไป ตัวสปอร์ก็จะแพร่เข้าสู่ระบบต่างๆในร่างกาย ผิวหนังจะมีลักษณะเป็นจ้ำๆสีเขียวดำ ทำให้ host หายใจติดขัด ไอ หายใจไม่ออก รวมถึงรู้สึกหนาวสั่น ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้ว อาการของผู้ติดเชื้อจะปรากฏในหลักวินาทีครับ และเมื่อเวลาผ่านไปเป็นชั่วโมง ตัวเชื้อราก็จะสามารถยึดร่างของ host ได้สำเร็จ โดยตัวเชื้อราที่ปรากฏขึ้นตามผิวหนังนั้น มันจะหนาขึ้นครับจนปกคลุมทั่วร่าง host ทำให้พวกเขาตัวใหญ่ขึ้น พละกำลังมากขึ้น คล้ายกับเกราะแข็ง คล้ายกับกล้ามเนื้อ ทว่าสติปัญญาของพวกเขาจะหายไป เหลือเพียงแต่สัญชาตญาณจ้องทำร้ายผู้ปลอดเชื้อ ไว้ง่าย มันคือ Cordyceps Brain Infection ใน The Last of Us แบบย่อมๆครับ แต่ที่อาจจะทำให้มันอันตรายยิ่งกว่า Cordyceps คือพวกเชื้อราในอนาคตนี้ พวกมันชอบความร้อนครับ เวลามันเจอกับความร้อนเมื่อไหร่ ตัวเชื้อราในร่างกาย ก็จะทำให้ร่างกายของ host ระเบิดออก เพื่อปลดปล่อยสปอร์จำนวนมหาศาลออกมา ซึ่งคาดกันว่าสปอร์ที่ถูกปลดปล่อยออกมาในกระบวนการนี้ มันสามารถแพร่ใส่ครึ่งหนึ่งของลอนดอนได้สบายๆ แต่ก็โชคดีครับ ที่เชื้อราพวกนี้มันแพ้ความเย็นเอามากๆ ที่เมื่อมันสัมผัสกับอุณหภูมิต่ำเมื่อไหร่ เชื้อราดังกล่าว มันก็จะหยุดการเติบโตในทันทีครับ จนสุดท้ายก็ตายลงในที่สุด สายพันธุ์สุดท้ายคือ Megopteran ครับ พวกมันคือแมลงยักษ์ที่สืบเชื้อสายมาจากแมลงตระกูลต่อ ผึ้ง หรือแตน มีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับ Future Predator เลย ทำให้ทั้งสองสายพันธุ์นี้เป็นศัตรูทางธรรมชาติกัน แข่งขันกันอยู่ตลอดเวลา ว่าใครจะอยู่เหนือสุดในระบบนิเวศ ซึ่งโดยรวมแล้ว พวกมันจะมีลักษณะคล้ายกับมดผสมผึ้งครับ มีตา มีกราม ขาเป็นปล้อง ขนาดของร่างกายจะค่อนข้างหลากหลายนะครับ ตั้งแต่เท่าหนู ในตอนที่มันยังเป็นตัวอ่อนอยู่ จนใหญ่โตจนเกือบเท่า Future Predator เลย สูงประมาณ สองจุดหนึ่ง เมตร ยาวประมาณตั้งแต่ สอง จุดสี่ ถึง สาม เมตรได้เลย หรือไม่ก็อาจจะใหญ่กว่านั้นได้อีกครับ มีปีกที่ค่อนข้างแข็งแรง ทำให้มันสามารถบินได้ แม้ลำตัวของมันจะใหญ่มากๆก็ตาม โดยสืบเนื่องจากที่มันไม่มีหนวดนะครับ มันเลยทำให้เมกอปเทอรันต้องอาศัยสัมผัสการมองอย่างเดียวเวลาล่าเหยื่อเท่านั้น หรือเมื่อมันพบเหยื่อ พวกมันก็จะรีบพุ่งกระโจนใส่ทันที ไม่ได้คิดวางแผนเหมือนกับ Future Predator แต่ทางนี้พวกเมกอปเทอรัน พวกมันเหมือนจะมีแรงมากกว่าครับ พวกมันสามารถใช้ขาที่เหมือนกับตั๊กแตน จับเหยื่อไว้ได้ และกินเข้าไปแบบเป็นๆเลย ไม่เหมือนกับ Future Predator ที่ต้องใช้ความเร็วเพื่ออาศัยจังหวะ และถึงเห็นแบบนี้ ตัวเมกอปเทอรันก็เคลื่อนไหวค่อนข้างเร็วเลยครับ ยังไม่นับรวมเรื่องความทนทานที่จากเปลือกแข็งของพวกมัน ก็ได้ทำให้พวกเมกอปเทอรัน มันไม่ค่อยได้รับความเสียหายเวลาออกล่าเลยครับ ปืนนี่ตัดไปเลย การจะจัดการกับพวกมัน เราต้องใช้แรงที่มันเยอะมากๆครับ ถึงจะสามารถจัดการเมกอปเทอรันได้ตัวหนึ่ง ประมาณรถหนึ่งคัน แล่นมาด้วยความเร็วสูงมากๆพุ่งชน โดยเหตุนี้ทำให้ในเชิงปฏิบัติแล้ว เมกอปเทอรัน ถือเป็นภัยอันตรายในอนาคตอันดับต้นๆของมนุษย์เลย แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้น คือพวกเมกอปเทอรัน มันสามารถอยู่กันเป็นฝูงได้ครับ สามารถทำงานออกล่าพร้อมกันเป็นระบบได้ ทำให้มันยากต่อการรับมือขึ้นไปอีก แต่ก็โชคดีหน่อย เพราะน้อยมากครับที่เราจะเห็นแบบนั้น ส่วนมากแล้วพวกเมกอปเทอรันจะอยู่กันตัวเดียวมากกว่า ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแปลก เมื่อคิดว่าพวกมันวิวัฒนาการมาจากแมลงในกลุ่มผึ้งต่อแตน ที่อยู่กันเป็นฝูงใหญ่ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจใน Primeval นะครับ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ได้ อยากให้ทำอะไรเกี่ยวกับไดโนเสาร์อีกไหม คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกัน ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่กด sub ฝากที่เบอร์วันหนึ่งที ไว้ถ้าอยากติดตามแบบวิญญาณตามติดค่อยกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
No life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.